วิธีแก้ไลน์ใช้กล้องไม่ได้ ใช้ในการถ่ายรูปไม่ได้นะครับ หรือว่าใช้ในการวิดีโอคอลก็ไม่ได้นะครับ ให้แก้ 3 ข้อตามนี้ได้เลยครับ 1 ให้เราไปเช็คการอัปเดตใน Play Store ก็ค้นหาไลน์นะครับ และเข้ามาเช็คดูว่าไลน์มีการอัปเดตไหม ถ้ามีการอัปเดตให้เรากดอัปเดตไลน์ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดได้เลยครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วมันจะขึ้นเป็นเปิดแบบนี้นะครับ ก็ให้เราทำข้อ 2 ต่อได้เลยครับ ข้อ 2 ให้เรากดจิ้มค้างไว้ที่แอป LINE จากนั้นกดไอคอนตัว i ตรงนี้ เสร็จแล้วให้กดสิทธิ์หรือว่าการอนุญาตประมาณนี้นะครับ ถ้าเจอแล้วให้กดเข้าไปได้เลย เข้ามาแล้วให้มาดูในส่วนของไม่อนุญาต ถ้ากล้องถ่ายรูปมันอยู่ในส่วนนี้นะครับ ให้เรากดเข้าไป และเปลี่ยนเป็นเปิดอนุญาตกล้องถ่ายรูปให้เรียบร้อยนะครับ เปิดเสร็จแล้วนะครับ ให้กดย้อนกลับ จากนั้นนะครับกล้องถ่ายรูปมันจะมาอยู่ในส่วนอนุญาตแบบนี้นะครับ ถือว่าถูกต้อง ต่อมานะครับข้อ 3 ให้เรากดย้อนกลับ ย้อนกลับ เสร็จแล้วให้กดจิ้มค้างไว้ที่แอป LINE จากนั้นกดตัว i ข้อมูลแอป เข้ามาแล้วให้เลื่อนลงมานะครับ และหาเมนูที่เก็บข้อมูล พื้นที่เก็บข้อมูลประมาณนี้นะครับ ถ้าเจอแล้วให้กดเข้าไปได้เลยครับ เข้ามาแล้วให้เรากดลบแคชโอเคครับ เมื่อลบแคชเสร็จแล้วนะครับ มันจะกลายเป็นศูนย์แบบนี้ ให้เราออกจากหน้านี้ได้เลยครับ ต่อมานะครับ ให้เราลองทดสอบโดยการกดเข้าไลน์เสร็จแล้วลองกดถ่ายรูปได้เลยครับ อันนี้นะครับ เราก็สามารถกลับมาใช้กล้องในการถ่ายรูปได้ตามปกติ ถ่ายเสร็จแล้วก็กดส่งได้เลยครับ นี่นะครับไลน์นะครับก็จะกลับมาใช้กล้องในการถ่ายรูปและวิดีโอคอลได้แล้วนะครับ เพื่อนๆนะครับสามารถไปแก้ไขตาม 3 ข้อนี้ได้นะครับ โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่อง benztech สอนใช้ Android นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ